สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod เป็นสมาร์ทโฟนอะ มัน ดูง่ายๆแต่มันข้ออันนี้ อันนี้เยอะนะ อะไรนะ เอ่อ option อะ ฟังก์ชันเยอะนะ อันนี้ก็คือแบบหน้าโหลดอยู่ เขาก็จะบอกว่าให้ใส่ชื่อลงไปอะ เป็นการล็อกอินอะ ไม่เกินสิบตัว อย่างเช่นผมมาใส่ชื่อผมไปกันกันนะ เนี่ย ก็จะ welcome ตามปกติแล้ว เนี่ย เราสามารถแลกเงินได้ แลกแลกเป็นเหรียญ coin อะ ไม่ใช่เงินมันมันก็เปรียบเสมือนเงินนั่นแหละ เราสามารถเอา แร่ หรือ ตามที่เขาบอกก็ได้ อย่างเช่น ดิน อันแรกเลย สามารถไปแลกแลกเป็นเหรียญได้ฮะ เนี่ย จะเอาดินไปแลกอะ นี่นะ เอ้าหยิบมาหนึ่งอันแล้ว นี่นะ อ๋อ หนึ่งกองของดินก็คือแบบเป็น หนึ่งคอยหนึ่งเหรียญอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะทราย เนี่ยทราย cobblestone ทองแดง เหล็ก ทอง ก็เพชร emerald แล้วก็ไอ netherite อะที่มันเป็น scrap นะ อย่างอันนี้นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้มันจะใช้แลกไม่ได้นะ อันเนี้ย อันนี้มันใช้แลกไม่ได้นะ เป็นของ ingot นะ ต้องใช้แบบ scrap นะครับ เหมือนสกัดมาแล้วอะ เอา นี่นะ เราสามารถปรับได้ได้ตามความต้องการนะ เนี่ย ถ้าเราอยากได้ประมาณสักสิบอัน สิบสองอันเนี่ย ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะ นี่นะ ถ้าอยากแลกหมดเลยก็แลกหมดเลยอะ นี่นะ แล้วเราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปซื้อใน App Store ได้นะ นี่นะ ซื้อได้หมดแล้ว แล้วต่อมาก็จะเป็น Messenger Message อะไร เราสามารถส่งข้อความไปได้ฮะ กับผู้เล่นคนอื่นๆนะฮะ นี่นะพิมพ์อะไรไปก็ได้ฮะแต่ตอนนี้เล่นอยู่คนเดียวมันเลยไม่ขึ้นนะ นี่นะอันนี้เป็น จี พี เอส นะเป็นบอกบอกพิกัดเราได้อะ เราสามารถเล่นใน Survival ได้อะเอาชีวิตรอดได้อะ แต่มันอาจ ดูแปลกๆเลยนะ <laughs> นี่นะมันบอกนะไบโอมอะ เพน spawn point ประมาณเนี้ย ต่อไปก็เป็นไฟฉายนะ เดี๋ยวจะให้ดูฮะ นี่นะ ตอนมืดเลย Flashlight นะ เราอยากให้ความสว่างมันสักห้า เอาหกเฉยเลย นี่นะก็สว่างแค่นี้ ถ้าอยากให้มันสว่างที่สุดเลยก็ปรับไปเลย สิบห้า นี่นะ มันก็แบบตัวแปลกๆนะแปลกๆนะ มัน ปกติแหละ โอเคฮะถ้าอยากปิดก็ปิดไปเลยในแค่นี้นะก็สมิต่อ เห็นไหมจะปิดแล้ว อันนี้ก็เป็นม็อบ น่าจะจุดเกิดมั้ง ถ้าเอาไปเอ๊ะในรัศมีครับสามสิบบล็อกนะ ที่เราอยู่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น สีโทรศัพท์นะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ฮะ อยากได้สีนี้ก็เปลี่ยนไปเลย Netherite อ่ะนี่เป็นไง เปลี่ยนละนี่ ดูไม่ออกมืดอยู่ นี่นะเปลี่ยนเปลี่ยนมาแล้วเป็น Netherite นะ ต่อมาก็เป็น about smartphone นะก็คือเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ ทุกคนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็ ถ้าใครอยากสนับสนุนของจริงก็ อันนี้น่าจะมีเครดิตอยู่บอกบอกอยู่นะ ผมไปเอาของฟรีมานะ แนะนำให้ซื้อจริงๆดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นการรีวิวแบบแอปใน Store นะมันมีอะไรบ้างนะ อ่ะโอเคครับผมได้ทำการ ซื้อมาแล้วเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน โอเคครับ ต่อมาก็เป็นการรีวิวนะ ของ ใน App Store นะผมได้ทำการซื้อมาแล้ว ตอนนี้โคตรรวยตอนนั้นมี เก้าหมื่นหกพัน เหรียญอ่ะเป็นไง ต่อมานะก็คืออันแรกเลยคือเป็น music นะ เราสามารถเล่นเพลงได้นะ อย่างเช่นเอาเพลงล็อกนะ นี่นะ ปิดก่อน โดนลิขสิทธิ์ ต่อมาก็เป็น ที พี Warp นะฮะ ผมได้ทำการตั้งค่าไปแล้วนะ เนี่ย Warp จุดที่หนึ่งอะ Teleport ใช้สิบเหรียญนะ นี่นะ ต่อมาถ้าเรา ถ้าเราอยาก warp ไปอีกที่หนึ่งก็ ไปจุดจุดที่สองเหมือนเดิมอะ Teleport ได้อะ สิบเหรียญเหมือนกันนะ นี่นะ ความสามารถของโทรศัพท์นะ option ของแอปมันนะ ต่อมาก็เป็น Memo อันนี้ไม่ยังไม่แน่ใจมันน่าจะเป็นสมุดเกี่ยวกับจดโน้ตมั้งฮะ ผมไม่ค่อยแน่ใจอะไร ต่อมาก็เป็น เหมือนอะไรไม่รู้เหมือนกันอะ น่าจะ เกี่ยวกับขุดบล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ เราขุดหรืออะไรไม่รู้อะ ต่อมาก็เป็น Survival Stat นะ ก็คือแบบ ผู้เล่นฆ่าคนไปแล้ว เอ๊ะ เออ ใช่ใช่ ผู้ผู้เล่นฆ่าคนไปแล้วกี่คนนะฮะ ต่อมาก็เป็น Mob Killed ก็คือฆ่าม็อบไปแล้วกี่ตัว น่าจะรวมทั้ง monster แล้วก็ พวกสัตว์ต่างๆ แล้วคนในหมู่บ้านเช่น Villager นะ อันนี้ก็คือเวลาที่เอาชีวิตรอดนะ ศูนย์จุดหนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ต่อมาก็คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันต่อไปก็คือ Food Stop นะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้นะ อาหารนะ เนี่ยจะบอกนะ หลอดอาหารมันกินแล้วเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อย่างเช่นผมอยากอะไรวะ อยากได้ แฮมเบอร์เกอร์ ก็สั่งมาเลยอะ ต้องใช้เหรียญแปดเหรียญนะ นี่นะ แล้วก็รอมาส่งนะ เดี๋ยวผมกดส่งมาก่อน ลืมกดนะ เนี่ย ลืมตรงนี้ <laughs> โทษทีครับ ถ้าอยากได้หนึ่งอันก็ได้แปดเหรียญนะ ถ้าอยากได้สิบหกอันต้องใช้ร้อยยี่สิบแปดเหรียญ ถ้าอยากได้หกสิบสี่อันก็คือหนึ่งกองอะ ต้องใช้ห้าร้อยสิบสองเหรียญนะฮะ แต่ผมรวยไง นี่ รอสักนะ ก็จะขึ้นอย่างนี้แหละ เหมือนเนี่ย Enter to open นะ นี่ครับเราจะได้แฮมเบอร์เกอร์มาแล้ว กินได้นะ ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ ดาวเทียมอะ เหมือน Google Map อะ สามารถดูด้านด้านหน้าบนได้อะ นี่นะ เฮ้ย กดผิด ต่อมาก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างนะ เราสามารถสร้างได้อะ แต่ผมไม่อยากสร้างอะ มันไปทับ command block ตายหมดเลย ต่อไปก็เป็น coin clicker นะฮะ เราสามารถหาเงินจากการตรงนี้ได้อะ ซื้อแอปมาแล้วเรายังสามารถหาเงินได้อีกนะ คลิกสิบครั้งจะได้เจ็ดร้อยยี่สิบเหรียญนะ ต่อมาก็จะเป็นเกม ทายเลขนะ นี่นะ ผมแพ้ไปแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งอะ เพราะว่าผมไม่รู้มันเล่นยังไง แต่ตอนนี้รู้ละ <laughs> ต่อมาก็เป็น มันจะเป็นคณิตศาสตร์นะ เนี่ย เราสามารถเลือกความยากง่ายปานกลางได้อะ easy medium hard ถือว่าใช้ได้นะมอดนี้ ผมว่าสนุกอยู่ ต่อมาก็เป็นการตั้งค่า วี เอฟ เอ็กซ์ นะ Sun Ray ก็คือแบบรังสีของพระอาทิตย์นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวนะ มันไม่เห็นตรงนี้ อืม เดี๋ยวนะ ผมน่าจะ อ๋อ มันเปิดอยู่แล้วนี่ ใช่ใช่ เปิด เปิดอยู่แล้ว เนี่ย ก็จะประมาณนี้ฮะ ยังมีฟังก์ชันเยอะเยอะเลยฮะ เนี่ย เกี่ยวกับ วี เอฟ เอ็กซ์ นะ ผมทำการเปิดหมดแล้ว อันท้ายนี่ผมแล้วแต่คนชอบนะ เป็นหมอกนะ ฟอกอะ นี่นะ เนี่ย เหมือนมอดผีเลย <laughs> ใช้ได้นะ มอดนี้ Add-on ค้างเลย นี่ครับ ต่อมาก็เป็น จี พี เอส นะ จี พี เอส ก็คือแบบบอก บอก location เราอะ เราอยู่จุดไหนประมาณนี้ แล้วก็เวลาด้วยเหรอ โอ้ สุดยอดอะ ก็มีแค่นี้นะฮะ ครับ มีแค่นี้สำหรับมอดไอเนี่ย ของที่เพิ่มใหม่มาใหม่ก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้างนะ ตรงเนี้ยอยู่ในหมวดหมู่ไอเทมนะ เนี่ย สิ่งก่อสร้างอะ แล้วก็ไข่อะ เราสามารถนี่เนี่ย เนี่ย สามารถเทรดได้นะ มันไม่ใช่ของกากๆนะ มัน มัน เหมือนเป็นของจำเป็นนะ <laughs> เนี่ย โทรศัพท์ต้องใช้แบตด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดครีเอทีฟมันเลยไม่เป็นไร แล้วก็มีเนี่ยนะฮะ ถ้าทุกคนไม่อยากเสียเวลาไป ซื้ออะไรในโทรศัพท์นะ ก็ซื้อนี่แม่งเลย เสกแม่งเลยนะ เนี่ย มีแบตเตอรี่ด้วย smart battery นะ เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะ ครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ